สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับวิชาชีววิทยาม.5 กับคุณครูแคทณัฐนิชสมอารยพงศ์นะคะสำหรับวันนี้เด็กๆจะได้เรียนเกี่ยวกับ Kingdom Protista หรืออาณาจักรโปรติสตานั่นเองค่ะสิ่งมีชีวิตในกลุ่มนี้คือสิ่งมีชีวิตกลุ่มไหนกันแน่เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สิ่งมีชีวิตในอาณาจักรโปรติสตานะคะเราจะเรียกสั้นๆว่าโปรติสนั่นเองกลุ่มสิ่งมีชีวิตพวกโปรติสเนี่ยเป็นพวกโปรโตซัวอย่างเดียวหรือเปล่านะถ้าเด็กๆสงสัยเหมือนที่ครูกำลังสงสัยอยู่นะคะ เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรโปรติสตานะคะหรือโปรติสเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มยูแคริโอตกลุ่มแรกเลยค่ะที่มีความหลากหลายสูงและมีการค้นพบชนิดใหม่ๆตลอดเวลานะคะลูกดังนั้นค่ะพื้นฐานของเซลล์ยูแคริโอตนักเรียนรู้อยู่แล้วเนาะว่ามีเยื่อหุ้มนิวเคลียสแล้วก็ประกอบด้วยออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มหลากหลายชนิดเลยนะคะทีนี้เรามาเรียนรู้กันดีกว่าว่าการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรโปรติสตาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างค่ะ สิ่งมีชีวิตพวกโปรติสนะคะส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวหรือ unicellular นั่นเองแต่ก็มีบางชนิดนะลูกที่มีหลายเซลล์หรือ multicellular อยู่รวมกันเป็นโคโลนีแต่ไม่ถึงขั้นว่ารวมเป็นเนื้อเยื่อนะคะลูก ซึ่งการดำรงชีวิตของพวกโปรติสนะคะสามารถพบได้ประมาณ3รูปแบบใหญ่ๆนะคะนั่นก็คือเป็นผู้ผลิตสามารถสังเคราะห์แสงได้เรียกว่า autotroph เป็นผู้บริโภคนะคะ consumer แล้วก็เป็นผู้ย่อยสลายในระบบนิเวศเราจะเรียกว่า decomposer นั่นเองค่ะ โปรติสบางชนิดนะคะเราพบว่ามันสามารถเคลื่อนที่ได้จากการใช้โครงสร้างพิเศษนั่นก็คือซีเลียซีเลียจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับขนขนาดเล็กๆนะคะรอบๆเซลล์ยกตัวอย่างเช่นซีเลียที่อยู่ที่พารามิเซียมเนาะ โครงสร้างถัดไปก็คือแฟลเจลลัมค่ะแฟลเจลลัมจะเป็นลักษณะท่อยาวนะคะสามารถพัดบกได้ก็ทำให้พวกโปรตีสเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้ตามแหล่งน้ำนะคะ ยกตัวอย่างเช่นยูกลีนานั่นเองค่ะส่วนโปรตีสตัวไหนนะคะที่มันไม่มีซีเลียหรือแฟลเจลลัมแต่มันสามารถเคลื่อนที่ได้เหมือนกันโดยอาศัยการไหลเวียนของไซโทพลาซึมทำให้เยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยมันยืดออกมาคล้ายๆกับเท้านะคะเราจะเรียกว่าเท้าเทียมหรือซูโดโพเดียมนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะสิ่งมีชีวิตพวกโปรตีสจะไม่มีระยะตัวอ่อนนะลูกดังนั้นค่ะเราสามารถแบ่งได้เป็น3กลุ่มย่อยตามรูปแบบการดำรงชีวิตของมันได้นะคะกลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มโปรโตซัวนะคะนั่นก็คือมีลักษณะคล้ายกับสัตว์หรือเราจะเรียกว่า zoo-like protist นั่นเองค่ะกลุ่มที่2คือ algae หรือสาหร่ายนั่นเองมีลักษณะคล้ายกับพืชนะคะหรือเราจะเรียกว่า plant-like protist นั่นเองค่ะ ส่วนกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่3นะคะก็คือสลามโมนหรือเป็นราเมือกนะคะมีลักษณะคล้ายราลูกเราจะเรียกว่า fungi like protist นั่นเองค่ะ จากการศึกษาและค้นพบสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรโปรติสตาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังค้นพบชนิดใหม่ตลอดเวลานะลูกเราเลยยังไม่สามารถแบ่งเป็นไฟลัมได้นะคะซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะนักวิทยาศาสตร์แบ่งออกเป็นกลุ่มย่อยๆได้ทั้งหมด7กลุ่มด้วยกันนะคะได้แก่กลุ่มที่1คือไดโพรโมนาดิดาและพาราบาซาลากลุ่มที่2คือยูกรีโนซัวกลุ่มที่3คือแอลวีโอลาตากลุ่มที่4คือสตาเมโนไพกลุ่มที่5คือโรโดไฟตาหรือสาหร่ายสีแดงนั่นเองค่ะกลุ่มที่6คือคอโรไฟตาหรือสาหร่ายสีเขียวและสุดท้ายคือกลุ่มที่7ค่ะอะมีโบซัว ทีนี้เรามาเรียนรู้กันดีกว่าค่ะว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยมีความหลากหลายและมีการดำรงชีวิตอย่างไรบ้างค่ะเรามาเริ่มกันเลย มาดูกลุ่มแรกกันเลยค่ะนั่นก็คือไดโพโมนานิดาและพาราบาซาล่านะคะโปรติสกลุ่มนี้ค่ะเป็นโปรติสกลุ่มแรกนะคะดังนั้นภายในเซลล์จะพบเฉพาะนิวเคลียสและไลโบโซมยังไม่เจอออร์แกเนลที่มีขนาดใหญ่นะลูกยกตัวอย่างเช่นไมโตคอนเดรียหรือเอนโดพลาสมิกเรติคิวลัมนะคะซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น2กลุ่มย่อยโดยการดำรงชีวิตของโปรติสกลุ่มนี้นะคะจะเป็นพวกปรสิตซะส่วนใหญ่ค่ะ กลุ่มแรกคือ Diplomonads นะคะจุดเด่นของเขาคือมีแฟลเจลล่า4คู่แล้วก็มีนิวเคลียส2อันค่ะยกตัวอย่างเช่นแกรเดียแลมเบียนะคะเป็นปรสิตในลำไส้คนทำให้เกิดโรคท้องเสียเรื้อรังนั่นเอง อีกกลุ่มหนึ่งก็คือพาราบาซาลิสนะคะพวกนี้จะมีแฟลเจลล่า1คู่และจุดเด่นอีก1จุดคือ เยื่อหุ้มเซลล์จะมีลักษณะเป็นรอยหยักค่ะยกตัวอย่างเช่นไตรโคนิมฟาที่อยู่ภายในลำไส้ปวกและไตรโคโมนาสเวอร์จินาลิสค่ะตัวนี้สาวๆต้องกลัวมากแน่ๆเลยเพราะว่ามันทำให้เกิดการติดเชื้อในช่องคลอดนั่นเองค่ะ โปรติสกลุ่มที่2ก็คือยูกรีโนซัวนั่นเองยูกรีโนซัวนะคะเป็นโปรติสที่มีรูปแบบการดำรงชีวิตค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียวส่วนใหญ่จะดำรงชีวิตแบบอิสระแต่ก็มีบางชนิดนะลูกที่เป็นปรสิตการเคลื่อนที่ของโปรติสกลุ่มนี้มักจะใช้แฟลเจลลัมนั่นเองค่ะสามารถแบ่งออกเป็น2กลุ่มย่อยๆนะคะกลุ่มแรกก็คือยูกรีนอยด์ยูกรีนอยด์จะมีแฟลเจลล่า1คู่และเราพบว่าภายในเซลล์เนี่ยประกอบด้วยรงควัตถุนั่นก็คือคลอโรฟิลล์และแคโรทีนอยด์ค่ะนั่นหมายความว่าโปรติสกลุ่มนี้มันสามารถสร้างอาหารจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงได้นั่นเองค่ะยกตัวอย่างเช่นยูกรีนา ยูกลีนานะคะจะมีออร์แกเนลสำคัญที่เรียกว่า eye spot ค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะจุดแดงๆที่อยู่ภายในเซลล์ eye spot นะคะเป็นออร์แกเนลที่ตอบสนองต่อแสง นั่นหมายความว่าถ้ามีแสงตรงจุดไหนนะคะยูกลีนาจะเคลื่อนที่เข้าหาแสงเพื่อให้เกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงภายในเซลล์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งกลุ่มก็คือ คิเนโทพลาสติดนะคะ เป็นกลุ่มโปรตีสที่มีโครงสร้างที่เรียกว่าคิเนโทพลาสติดนั่นเอง ซึ่งภายในจะประกอบด้วยสารพันธุกรรมวงแหวนค่ะ ส่วนใหญ่แล้วพวกนี้จะเป็นปรสิตนะลูก ยกตัวอย่างเช่น ทริพาโนโซมา ทริพาโนโซมาเนี่ยเป็นปรสิตในสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังทำให้เกิดโรคเหงาหลับนั่นเองค่ะ โปรติสกลุ่มที่ 3 ก็คือ Alveolata นะคะ Alveolata เนี่ยเป็นโปรติสที่มีลักษณะเด่นตรงที่มีช่องว่างขนาดเล็กใต้เยื่อหุ้มเซลล์เราจะเรียกว่า alveoli ซึ่งโปรติสกลุ่มนี้นะคะสามารถแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มย่อยด้วยกันค่ะ กลุ่มที่ 1 ก็คือ Dinoflagellate Dinoflagellate เนี่ยจะเป็นโปรติสที่มีสารสีภายในเซลล์เป็นคลอโรฟิลล์แคโรทีนอยด์เนาะ โดยการเคลื่อนที่ของ Dinoflagellate จะใช้แฟลเจลล่า 2 เส้นนะคะ พบมากเลยบริเวณผิวน้ำ และถ้ามันขยายตัวอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นเหตุผลมาจากสารอินทรีย์ในน้ำทะเลมีมากนะคะ ก็จะทำให้เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เรียกว่าปรากฏการณ์ขี้ปลาวาฬนั่นเองค่ะ เด็กๆดูสิลูกว่าผิวน้ำของทะเลเนี่ยมีสีแดงเต็มไปหมดเลย อันนี้ไม่ใช่เพราะว่าถังสีมันหกนะลูก แต่มันเกิดจากการเจริญเติบโตอย่างหนาแน่นของไดโนแฟลเจลเลตนั่นเองค่ะ ซึ่งการเกิดปรากฏการณ์ขี้ปลาวาฬนะคะ ก็ส่งผลทำให้สัตว์ทะเลอาจจะตายได้เพราะว่าออกซิเจนละลายในน้ำมันน้อยลงนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิตในกลุ่มนี้นะคะ ก็คือจิมโนดีเนียมนั่นเองค่ะ กลุ่มที่ 2 ก็คือ Apicomplexa นั่นเองค่ะ Apicomplexa จะเป็นโปรตีสในกลุ่มที่ดำรงชีวิตเป็นปรสิตซะส่วนใหญ่นะลูก เขาจะมีโครงสร้างที่เอาไว้แทงเซลล์ host เลยนะคะ แต่ว่าเป็นโปรตีสที่ไม่พบโครงสร้างที่ช่วยในการเคลื่อนที่ ยกเว้นเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะคะ ยกตัวอย่างสำคัญเลยตัวนี้เด็กๆห้ามลืมนั่นก็คือพลาสโมเดียมค่ะ ก่อโรคมาลาเรียโดยมียุงก้นป่องเป็นพาหะนั่นเองค่ะ ซึ่งในสไลด์ถัดไปเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายวัฏจักรของพลาสโมเดียมนะคะ กลุ่มที่ 3 ก็คือซิลิเอตนั่นเองค่ะ ตามชื่อเลยลูกซิลิเอตจะใช้ซิเลียในการเคลื่อนที่ ซึ่งมีความหลากหลายของสปีชีส์เยอะมากนะคะ ยกตัวอย่างเช่นพารามีเซียมหรือเวอร์ติเซล่านั่นเองค่ะ มาดูวัฏจักรชีวิตของเชื้อมาลาเรียหรือเชื้อพลาสโมเดียมกันก่อนดีกว่าค่ะ อันนี้คุณครูก็วาดเองเลยนะลูกเพื่อที่จะให้เด็กๆเห็นภาพมากขึ้นนะคะ ยุงก้นปล่องลูกที่เป็นพาหะของเชื้อพลาสโมเดียมที่ก่อโรคมาลาเรียนะคะ จะมีเชื้ออยู่ภายในร่างกายของเขาค่ะ ซึ่งจะเป็นเชื้อพลาสโมเดียมที่อยู่ในระยะสปอโรซอยนะคะ หลังจากที่ยุงก้นปล่องได้กัดเข้าไปดูดเลือดมนุษย์เนาะ เชื้อพลาสโมเดียมที่อยู่ที่ต่อมน้ำลายของยุงก็จะเข้าสู่ร่างกายของมนุษย์ และเคลื่อนที่เข้าไปที่ target organ ก็คือตับนั่นเองค่ะ สปอโรซอยของพลาสโมเดียมนะคะ ก็จะอาศัยเซลล์ตับเพิ่มจำนวนแบบไม่อาศัยเพศค่ะ เมื่อเพิ่มจำนวนได้มากขึ้นเรื่อยๆ ก็ออกจากเซลล์ตับ ซึ่งมันก็จะทำให้เซลล์ตับเนี่ยแตก นั่นหมายความว่าเราจะสูญเสียเซลล์ตับไปนะคะ ซึ่งการเจริญเติบโตแบบนี้เราจะได้เซลล์ลูกของเชื้อพลาสโมเดียมเป็นระยะมีโลซอยนั่นเอง เซลล์ในระยะมีโลซอยก็จะอาศัยเซลล์เม็ดเลือดแดงในร่างกายของมนุษย์ เป็นแหล่งเพิ่มจำนวนต่อไปนะคะ จนเพิ่มจำนวนมากๆเข้า ก็ออกจากเม็ดเลือดแดงก็ทำให้เซลล์เม็ดเลือดแดงแตก นั่นหมายความว่าตอนนี้ร่างกายของผู้ป่วยกำลังเกิดอาการหนาวและสั่น เพราะว่าจำนวนเม็ดเลือดแดงมันลดลงนั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะเมื่อเชื้อในระยะมีโลซอยมันไหลเข้าสู่กระแสเลือด แล้วก็มียุงตัวถัดไปมาดูดเลือดไปนะคะ ก็จะเกิดการปฏิสนธิแล้วก็แบ่งเซลล์กลายเป็นเซลล์ในระยะสปอโรซอยต่อ ก็จะเป็นวัฏจักรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือวัฏจักรของเชื้อพลาสโมเดียมที่ก่อโรคมาลาเรียนั่นเองค่ะ มาดูโปรติสกลุ่มที่ 4 กันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือ Stramenopile นะคะ กลุ่มนี้จะถูกเรียกว่าเป็น algae นั่นเองก็คือสาหร่ายนะคะ เป็นพวกที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ และจุดเด่นของกลุ่มนี้คือเซลล์สืบพันธุ์มีแฟลเจลล่า2เส้นค่ะ ซึ่งเส้นหนึ่งนะคะจะมีขนนะคะ เราจะเรียกว่า hairy flagellum อีกเส้นหนึ่งจะไม่มีขนนะคะ เรียกว่า smooth flagellum นั่นเองค่ะ สามารถแบ่งออกเป็นกลุ่มย่อยๆได้ 2 กลุ่มนะคะ ได้แก่สาหร่ายสีน้ำตาล หรือ brown algae แล้วก็ไดอะตอมนั่นเองค่ะ มาดูกันว่า 2 กลุ่มนี้มันแตกต่างกันอย่างไรเนาะ สาหร่ายกลุ่มแรกก็คือกลุ่ม brown algae หรือสาหร่ายสีน้ำตาลนั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเป็นสาหร่ายที่อยู่ในทะเลและก็มีขนาดใหญ่ มีโครงสร้างที่ซับซ้อนมากๆนะคะ ด้วยความที่มันมีสีน้ำตาลภายในเซลล์ หรือรงควัตถุที่เรียกว่าฟิวโคแซนทินมากกว่าคลอโรฟิลล์แล้วก็แคโรทีนอยด์จึงทำให้ถูกเรียกชื่อว่ามันเป็นสาหร่ายสีน้ำตาลนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สาหร่ายเครป อันนี้เนี่ยมีขนาดใหญ่มากนะคะ สาหร่ายทุ่นหรือซากาซัมนั่นเอง ซึ่งมีไอโอดีนสูงมากนะคะ ลามินาเรีย พาดีนาหรือฟิคัสนะคะ สาหร่ายพวกนี้นิยมนำมาผลิตเป็นปุ๋ยโพแทสเซียม เพื่อใช้ในอุตสาหกรรมเกษตรนั่นเองค่ะ กลุ่มที่ 2 ของ Stramenopiles ก็คือไดอะตอมนั่นเองค่ะ แตกต่างจากสาหร่ายสีน้ำตาลนะคะลูกเพราะว่าผนังเซลล์ของไดอะตอมจะประกอบด้วยซิลิก้านั่นเอง พบมากทั้งในน้ำจืดและในน้ำเค็มเลยนะคะ และภายในเซลล์ของไดอะตอมเนี่ยจะมีการสะสมอาหารไว้ในรูปของน้ำมันด้วย ซึ่งซากที่ทับถมกันของไดอะตอมที่พื้นดินเนี่ยเราจะเรียกว่าดินไดอะตอม สามารถนำมาใช้ทำเป็นไส้กรอง หรือยาขัดโลหะต่างๆได้ ยกตัวอย่างเช่นไคโคเทลล่าแล้วก็แอสเทริโอเนล่านั่นเองค่ะ มาทำความรู้จักกับโปรติสกลุ่มที่ 5 กันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือกลุ่มโรโดไฟตาหรือสาหร่ายสีแดงนั่นเอง Red Algae ของเรานะคะ ตามชื่อของเขาเลยลูก นั่นคือภายในเซลล์จะพบรงควัตถุสีแดงที่ชื่อว่าไฟโคอิริทริน อยู่ร่วมกับคลอโรฟิลล์แล้วก็แคโรทีนอยด์นะคะ สาหร่ายสีแดงเนี่ยถูกแยกออกมาจากสาหร่ายกลุ่มอื่นๆ ก็เป็นเพราะว่าเขาจะไม่มีระยะที่มีแฟลเจลล่านั่นเองค่ะสามารถพบได้ในน้ำทะเลและก็น้ำจืดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นจีฉ่ายนะคะ หรือพอไฟล่า เป็นสาหร่ายที่เรานำมาประกอบอาหารอยู่ในต้มจืดนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างก็คือสาหร่ายผมนางหรือกราซิลาเลียนะคะ ตัวนี้เนี่ยสำคัญมากเลยเพราะว่านำมาผลิตเป็นวุ้นหรือเอก้าที่เอาไว้ใช้ในการทำอาหารต่างๆนั่นเองค่ะ เราเดินทางมาถึงกลุ่มที่ 6 ของโปรติสแล้วค่ะ นั่นก็คือคลอโรไฟตา หรือสาหร่ายสีเขียวนั่นเองค่ะ สาหร่ายสีเขียวนะคะ มีลักษณะคล้ายกับพืชมากๆเลย โดยผนังเซลล์ก็จะประกอบด้วยเซลลูโลส และพบรงควัตถุก็ได้แก่คลอโรฟิล A คลอโรฟิล B และแคโรทีนอยด์นะคะ ส่วนมากเราจะพบตามแหล่งน้ำจืด และที่สำคัญนะคะ เป็นตัวที่เพิ่มปริมาณแก๊สออกซิเจนตามแหล่งน้ำได้ดีเลยทีเดียวค่ะ เราสามารถแบ่งคลอโรไฟตาได้ออกเป็น 2 กลุ่มย่อยนะคะ ได้แก่กลุ่มคลอโรไฟต์กลุ่มคลอโรไฟต์นี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นคลอเรลล่าซึ่งเป็นสาหร่ายสีเขียวเซลล์เดียว ที่นิยมนำมาผลิตเป็นอาหารเสริมอย่างมากเลย เพราะว่ามีโปรตีนสูงมากๆนะคะ หรือสาหร่ายสีเขียวบางชนิดอยู่รวมกันเป็นกลุ่มนะคะ เราจะเรียกว่าเป็นโคโลนี เช่นวอลวอกนะคะ หรือเทาน้ำนั่นเองค่ะ เทาน้ำเนี่ยถ้าเด็กๆเคยไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ อาจจะเห็นเมนูอาหารพื้นบ้านของชาวบ้านนะคะ ที่เอาเทาน้ำหรือสไปโรไจล่าเนี่ยมาทำเป็นอาหารก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ อีกหนึ่งกลุ่มก็คือกลุ่มคาโรไฟต์นะคะ กลุ่มนี้เด็กๆดอกจันไว้เลยลูก เพราะว่ามันมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพืชในเชิงชีววิทยาของเซลล์อย่างมากเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นสาหร่ายไฟนั่นเองหรือคาร่าค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะคะมีโครงสร้างหรือการจัดเรียงโครงสร้างเนี่ยคล้ายๆกับลำต้นของพืชมากๆเลย แต่สาหร่ายไฟนี้นะคะ ตามชื่อเลยดูร้อนแรงมากๆเลย เพราะว่าเขาคือวัชพืชของนาข้าวนั่นเองค่ะ กลุ่มที่ 7 ของโปรติสก็คืออะมีโบซัวนั่นเองค่ะอะมีโบซัวนะคะเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่มีช่วงระยะเวลาหนึ่งหรืออาจจะตลอดการดำรงชีวิตแบบอะมีบาเลยนะคะนั่นก็คือมีการเคลื่อนที่แบบอะมีบาหรือเราเรียกว่า amoeboid movement นั่นเองหรือมีการใช้เท้าเทียมค่ะที่เรียกว่า pseudopodium นะคะสามารถแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มย่อยด้วยกันนั่นก็คือ ไมซิโตซัวนะคะหรือเราเรียกกลุ่มนี้ว่าราเมือกนั่นเองค่ะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือไลโซโพดานะคะกลุ่มนี้นะคะจะเป็นพวกอะมีบาที่แท้จริงนั่นเองค่ะ เรามาดูกลุ่มแรกกันเลยนะคะนั่นคือไมซีโตซัวหรือราเมือกนั่นเองค่ะตามชื่อเลยลูกราเมือกนะคะจะเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่คล้ายคลึงอะมีบาในช่วงหนึ่งของวัฏจักรชีวิตนั่นก็คือมีลักษณะคล้ายกับฟังไจโดยการปล่อยเอนไซม์ออกมาย่อยสลายสารอินทรีย์ข้างนอกเซลล์และมีการสร้างโครงสร้างที่สร้างสปอร์เป็นรูปร่างคล้ายกับ fruiting body ของพวกฟังไจเลยทีเดียวค่ะมักพบในบริเวณที่ชื้นแฉะและตามขอนไม้ต่างๆนะคะมีบทบาทสำคัญก็คือเป็นผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์ในระบบนิเวศค่ะซึ่งไมซีโตซัวนะคะสามารถแบ่งออกเป็น2กลุ่มย่อยๆด้วยกันตามการดำรงชีวิตนะคะนั่นก็คือ Plasmodium slime mold และ Cellular slime mold นั่นเองค่ะ มาทำความรู้จักกับสลามโมนตัวแรกกันก่อนเลยนั่นก็คือ Plasmodium slime mold หรือราเมือกชนิด Plasmodium นั่นเองค่ะเป็นราเมือกที่เป็นเซลล์ที่มีหลายนิวเคลียสเพราะว่ามันเกิดจากการรวมกันของเซลล์เดี่ยวแล้วก็มีหลายนิวเคลียสมารวมกันเราจะเรียกระยะเนี้ยว่าระยะ Plasmodium นั่นเองค่ะเด็กๆซึ่งวงจรชีวิตของราเมือกพวกนี้จะมี2ระยะ1คือระยะ Plasmodium เนาะต่อไปค่ะก็จะเจริญแล้วก็ฟอร์มตัวคล้ายๆกับเป็น fruiting body ของพวกฟังไจก็คือเราจะเรียกว่าเป็นระยะสปอแลงเจียมนะคะระยะนี้จะทำหน้าที่ในการสร้างสปอร์นั่นเองค่ะยกตัวอย่างราเมือกกลุ่มนี้ก็คือไฟซาลัมนะคะตัวนี้นะคะจะทำให้เกิดโรคยืนต้นตายในพืชนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเป็นราเมือกกลุ่มที่2นั่นก็คือเซลลูลาสลาโมนหรือราเมือกชนิดเซลลูลานะคะตามชื่อเลยก็คือ1เซลล์จะมี1นิวเคลียสอยู่ได้อย่างอิสระไม่มีการรวมกันเหมือนกับพวกพลาสโมเดียมสลาโมนนะคะซึ่งเด็กๆลองดูในรูปนะลูกวงจรชีวิตเขาจะมี2ระยะคล้ายกันก็คือระยะพลาสโมเดียมแต่ไม่มีการรวมกันนะคะจะมีการเคลื่อนที่คล้ายๆกับพวกอะมีบาเลยนะคะแล้วก็ระยะที่เป็นสปอแลงเจียมนั่นเองค่ะยกตัวอย่างราเมือกกลุ่มนี้ก็คือดิกไทโอสเตเลียมนะคะก็จะเห็นทั้ง2ระยะเลยคือระยะพลาสโมเดียมที่ไม่รวมกลุ่มกับระยะสปอแลงเจียมนั่นเองค่ะ กลุ่มที่ 2 ของอะมีโบซัวก็คือไรโซโพดานั่นเองค่ะ ไรโซโพดานะคะเป็นโปรติสที่มีการเคลื่อนที่หรือการกินอาหารแบบการสร้างเท้าเทียมหรือ pseudopodium นั่นเอง เราจะเรียกสั้นๆว่ากลุ่ม pseudopod ก็ได้นะคะลูก ยกตัวอย่างเช่นอะมีบานะคะหรือ Entamoeba histolytica ตัวนี้น่ากลัวมากๆเลยเพราะว่าเป็นปรสิตที่ก่อให้เกิดโรคบิดมีตัว และผลแทรกซ้อนของมันก็คือเกิดฝีในตับได้นะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือน่ากลัวไม่แพ้กันเลยค่ะ นั่นก็คือ Entamoeba gingivalis นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะอาศัยอยู่ตามช่องปากของเรา เก็บเศษอาหารต่างๆ กินอยู่ในช่องปากของเรา มันทำให้เกิดกลิ่นปากนั่นเองค่ะ เด็กๆก็ได้ทำความรู้จักกับราเมือกแล้วก็ไรโซโพดาไปแล้วว่าถึงแม้จะอยู่กลุ่มเดียวกันเนาะแต่การดำรงชีวิตเขาแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับความหลากหลายของอาณาจักรโปรติสตานั่นเองค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็น 7 กลุ่มย่อยทั้งหมดนี้เลยนะคะ เรามาทบทวนใจความสำคัญของแต่ละกลุ่มกันดีกว่าค่ะ กลุ่มที่ 1 คือไดโพโมนาดิดาและพาราบาซาร่านะคะ กลุ่มนี้จะดำรงชีวิตเป็นปรสิตก่อโรคในคนได้หลายโรคเลย ไปทบทวนกันนะลูก กลุ่มที่ 2 คือยูกรีโนซัวนะคะ จุดเด่นของกลุ่มนี้ก็คือยูกรีนานั่นเองค่ะ Alveolata นะคะ กลุ่มนี้นะคะก็จะประกอบด้วยไดโนแฟลเจเลต เอพิคอมเพล็กซานะคะ แล้วก็มีซิลิเอตนั่นเองค่ะ พวกนี้นะคะไม่รู้ว่าตัวไหนเนี่ยทำให้เกิดปรากฏการณ์ขี้ปลาวาฬ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะลูก ส่วนกลุ่มที่ 4 ก็คือเป็นกลุ่มสาหร่ายเลย แล้วก็มีโครงสร้างที่ซับซ้อนก็คือ Straminophyte นะคะ กลุ่มที่ 5 คือสาหร่ายสีแดงหรือโรโดไฟตากลุ่มที่ 6 คือสาหร่ายสีเขียวหรือคลอโรไฟตาซึ่งกลุ่มนี้นะคะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพืชมากที่สุดเลยนะคะ กลุ่มที่ 7 ก็คือกลุ่มของราเมือกและอะมีบานั่นเอง ได้แก่อะมีโบซัวนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆกับอาณาจักรโปรติสตา มีกลุ่มสิ่งมีชีวิตหลากหลายเลยถึง 7 กลุ่มยังจำกันได้อยู่ไหมคะ ถ้ายังไม่ลืมอย่าลืมกลับไปทบทวน แล้วเจอกันใหม่ว่าคุณครูจะมากับอาณาจักรสิ่งมีชีวิตกลุ่มไหนบ้าง สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ